สวัสดีครับวันนี้เชฟชาตินะครับจะพามาทําเมนูห่อหมกหัวปีใส่หมูสับอร่อยๆทานกันนะฮะทำง่ายๆเมนูนี้ไปลุงไปทำกันเลยส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรมาให้ท้ายคลิปนะครับเราก็เริ่มด้วยการนําพริกแกงเผ็ดนะฮะลงกะละมังตามด้วยน้ําตาลเป็นน้ําตาลปี๊บหรือว่าน้ําตาลทรายก็ได้นะฮะตามด้วยน้ําปลาแล้วก็จะเป็นผงปรุงรส สามารถเพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบนะครับแล้วก็ะละลายรสชาติน้พริกแกงให้เข้ากันนะฮะทำไม่ยากเ <I 'm S 2> มนูนี้ตามด้วยไข่ไก่สองฟองนะฮะลงไปเลยเดี๋วเราก็ตีไข่ให้เข้ากันกับพริกแกงแล้วก็รสชาตินะครับ แล้วก็เติมเป็นหมูสับนะครับลงไปหรือว่าจะเป็นหมูบดก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมใช้ใเป็นวัตถุดิบอื่นก็ได้นะครับคลุกเขาคนให้เข้ากันอีกรอบนะครับนี่นะครับเท่านี้ก็ได้เลยนะครับเราก็จะมาโคกเป็นหัวปีเรานิดนึงนะครับหัวปีนี้หั่นแช่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับจะได้ไม่ดำนะครับให้เสด็จน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็โค เอาแบบพอหยาบๆพอนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะฮะ <knowing> พอได้แล้วก็มาลงผสมลงเป็นแป้งมันหรือว่าแป้งกาวโพดก็ได้นะครับ <knowing> ใส่แป้งเพื่อให้แบบมีความเหนียวนิดนึงนะฮะ <the> นวดให้เข้ากัน <the> แล้วก็เติมเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะครับ แล้วก็คุกเขาซ้ำอีกรอบครับนวดให้มีความเหนียวนิดนึงนะครับนำนกกระ,ะมงเล็กนะครับเราจะแช่ตู้เย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้หอมของเราเซตตัวนะครับนี่นะครับปิดฟิล์มนิดนึงก็ได้นะครับพอได้แล้วก็นำมานึ่งกันเลยนะฮะวันนี้เชฟชาติใช้เป็นถ้วยอลูมิเนียมอย่างนี้นะฮะใช้เป็นใบหัละพาลอง หรือว่าท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นใบช่อคูก็ได้นะฮะใบยอก็ได้นะครับขอตักให้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปน,นึ่งกันชมนครับนี่นะครับหน้าตาเสร็จเรียบร้อยนะฮะนับไปนึ่งกันเลยใช้ไฟแรงในการนึ่งเลยนะฮะ นึ่งอยู่ที่ประมาณ10นาทีนะฮะถึง15นาทีก็ได้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับหอมหน้าทาบางมากใช้เป็นพริกขี้หนูกินดาแดงนะฮะหันเฉียงตกแต่งนิดนึงนะครับตามด้วยใบโหระพาสักหนึ่งยอดนะครับตัดสีสันเพิ่มความสวยงามนี่นะฮะหน้าตาก็ฝากลองเอาไปทุทานกันดูนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ